GPT 5 AI หนึ่งเดียวที่ผู้ใช้ฝึกได้ ถ้าคุณเทรดหุ้นโดยใช้วิธีคาดเดาบนข้อมูลที่ไม่เพียงพอมันก็เหมือนการเล่นพนันแบบเดาๆว่าใครจะชนะอาศัยความรู้สึกกับกระแสชั่วคราวแบบที่แค่ได้ยินว่ากองหน้าตัวเป้าบาดเจ็บไม่มีชื่อเป็นตัวจริง แล้วรีบแทงฝั่งตรงข้ามทันทีทั้งที่เกมมันมีตัวแปรมากกว่านั้นตลาดหุ้นก็เหมือนกันมันไม่ได้ขึ้นหรือลงเพราะข่าวแค่ชิ้นเดียวมันมีทั้งแรงซื้อของกลุ่มทุนความเคลื่อนไหวของค่าเงินท่าทีของธนาคารกลางแรงขายของกองทุนต่างชาติรายย่อยที่พร้อมไล่ราคาหรือแม้แต่บรรยากาศในโซเชียลที่ดูเงียบผิดปกติทุกอย่างคือข้อมูลทั้งนั้น หนอไม่ใช่แค่ข่าวพาดหัวที่ปลิวผ่านไทม์ไลน์ เราไม่ได้อยู่ในยุคที่การดูกราฟกับเสพข่าวสองบรรทัดแล้วเข้าไม้ก็พอจะทำเงินได้แล้วการจะเอากำไรให้ได้ในสภาวะที่อะไรๆก็เร็วคุณต้องรู้ว่ากำลังถือดาบอยู่ในสนามรบไม่ใช่ถือไม้เซลฟี่อยู่ในหน้าน้ำตกตาดาโตนทุกการเคลื่อนไหวต้องมีเหตุผลรองรับและเครื่องมือที่คุณใช้ก็ต้องตอบสนองได้เร็วพอไม่ใช่ให้คุณต้องเสียเวลาเดาว่าฝั่งนี้น่าจะใช่ การมีข้อมูลมากพอไม่ได้แปลว่าคุณจะตัดสินใจถูกแต่ไม่มีข้อมูลเลย คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจตั้งแต่แรก คนส่วนใหญ่มักคิดว่าถ้ามีข้อมูลเยอะพอจะตัดสินใจทุกอย่างได้ง่ายขึ้นเองแต่ในสนามจริงมันไม่ง่ายแบบนั้นเลยข้อมูลที่คุณมีอาจจะเต็มมือแต่ถ้าคุณเชื่อมโยงไม่เป็นวิเคราะห์ไม่ลึกหรือไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้อย่างไรมันก็ไม่ต่างอะไรกับการถือช้อน10คันจนเต็มมือแล้วพยายามกินข้าวจากถ้วยใบเดียวและปากที่มีอันเดียว ที่แย่กว่าคือคนที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยแล้วดันกล้าตัดสินใจเทรดตามอารมณ์เทรดเพราะเห็นคนอื่นรวยเทรดเพราะคิดว่าคนอื่นทำได้ทำไมฉันจะทำไม่ได้ทั้งที่ไม่มีความรู้ข้อมูลหรืออาจจะไม่มีอะไรสักอย่างแบบนี้ต่อให้รอดก็แค่ฟลุกแล้วฟลุกในตลาดมันอยู่ไม่ได้นาน เรากำลังอยู่ในยุคที่ความเร็วในการเข้าถึงข้อมูลสำคัญพอๆกับการตีความข้อมูลให้ถูกถ้าคุณมีเครื่องมือที่ช่วยดึงข้อมูลให้ครบช่วยสรุปให้เห็นภาพและต่อบทให้คุณวิเคราะห์ต่อได้โดยไม่ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกครั้งมันก็ไม่ต่างจากการที่คุณมีผู้ช่วยที่ไวกว่าคิดลึกกว่าและไม่หลุดโฟกัสกลางทางและนั่นคือที่มาของเครื่องมืออย่าง GPT 5 ที่ไม่ได้แค่อ่านออกเขียนได้ตอบดุยทุกเรื่องแต่ GPT จะช่วยต่อบทวิเคราะห์ได้แบบมีเหตุผลเชื่อมโยงสิ่งที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวกันให้กลายเป็นจุดตัดสินใจที่แม่นขึ้นแต่ก่อนจะไปถึงจุด นั้นเราควรย้อนดูให้ชัดก่อนว่า